สวัสดีเจ้า วันนี้ก็ทำงานวันศุกร์วันสุดท้ายแล้วน้องผูกเสาร์อาทิตย์ก็ได้ยึดได้หยุดแล้วสมศรีอะอาทิตย์นี้เหนื่อยมากๆ <laughs> อาทิตย์นี้เหนื่อยสุดๆ คนกินข้าวหนักเนาะ ก่อนอื่นสมศรีก็ไปปอกมันฝรั่งไอ้หม้อวันเนี่ย ปอกมันฝรั่งมือหมดไป ขี้กล่องซาวกิโล วันเนี่ย จะเอาไปแกงใส่ฮอทดอก จะไปแกงมันมันฝรั่งใส่ฮอทดอกนะคะ วันเนี้ย ก่อนอื่นก็ปอกมันฝรั่งก่อน ห้าวเข้าไปแต่ว่ามีเวลาปอกความจริงจะต้องปอกไว้แต่ว่าแล้วมีเวลา แต่ว่ามันเหนื่อยลำไปสมศรีอะไปทำงานมาแต่วันนอกเลยรับ แบบรู้สึกเนี่ยรู้สึกตัวเลยอีหมูมันตื่นเจ้าลำไป สมศรีก็ตื่นเจ้าก็อีหมูเนาะโอ้ยเหนื่อยสุดๆอาทิตย์นี้ทำงานนะบททดสอบของของนักสู้ <laughs> บททดสอบของสมศรีลูกพี่บอกวันนี้ผ่าน <laughs> กูเตรียมก็ยากของกินนักจะอีสกรรมเตี่ยคนมันหนักเนาะอาทิตย์เนี่ยสามร้อยกูเตรียมจะมีแค่สองร้อยสองร้อยห้าสิบอืมหมดไปหนึ่งกล่องเอามานิ่มกล่องเนี่ยวันนี้ก็แกงสองกล่อง แกงมันฝรั่งใส่ฮอทดอกวันเนี่ยนี่อันนี้กับข้าววันนี้ก็ต้มยำเห็ดเจ้า สมศรีเนี่ยแต่แล้วแต่ก็มีคนมาสั่งใส่กล่องขนาดวันนั้นก็ยะไปแล้วนะที่ยะวันที่นี่ยะสองรอบสองรอบละต้มยำเห็ดอ่ะอันนี้แกงฮอทดอกเจ้า แกงเสร็จละตะกี้ก็ตอนแกงก็ได้ลงคลิปสกรรมเนาะเพราะว่าได้ถ่ายคลิปสกรรมเพราะว่าฟังกวมตัน อันนี้ก็อาหารทั้งหมดเจ้าวันเนี้ยอันนี้ลูกพี่เป็นคนทำสมศรีก็ได้ทำเนาะวันเนี้ยเพราะวันนี้สมศรียุ่งเห็นว่ายุ่งขนาดวันเนี้ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปสักกำตอนย่ากินนะ อันนี้กะ ผักตะวานเนาะ นี่ก็ต้มยำเห็ดเดี๋ยวเขาก็มันตักกินคนเดียวสิก็ตักใส่หม้อไปวางนี่แหละ อันนี้แกงฮอทดอกเจ้า แกงฮอทดอกก็จะมีอย่างก็ใส่มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศใส่ครีมแต่อันละเจ้า อันนี้เค้กลูกพี่ย่างสมศรีกลับบ้าน นี่แหละลูกพี่แกก็จะย่างของกินแกก็จะเผื่อสมศรีตลอดเนาะ พอมาถึงบ้านกะ คุณสามีกับดูดฝุ่น อืม มาถึงบ้านก็ได้อยู่ได้ย่างวันนี้วันศุกร์เนาะจะหยุด ผูกเป็นวันหยุดแล้วก็เลยทำตั้งแต่ตอนเย็นวันศุกร์แล้วเจ้า คุณสามีเป็นคนดูดฝุ่นสมศรีก็เป็นคนถูเนาะ จ่วยๆกันคนละไม้ละมือก็จะได้เร็วๆเร็วๆ <laughs> จากติ่มเกยจ่วยเลยวันนี้คุณสามีก็จ่วย จ่วยทำความสะอาดบ้านจ่วย จ่วยตากผ้าจ่วยสปะวันเนี้ย กว่าจะมาถึงวันนี้ก็อดทน มา สองสามปี <laughs> กำลังมาจ่วยสองสามปีทีหลังนี่แหละคุณสามี จ่วยคนละไม้ละมืออีหมูมากัวก็วิ่งออกจากห้องไปเลย จะได้เซ็ตเร็วๆ ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วสมศรีกะ จะมาอบหมูให้คุณสามีเนาะ ก็เลยเอาหนังหมูสามจานไปล้างก่อนเนาะ แล้วก็มาบั้ง บั้งก็แล้วแต่ความชอบคนชอบชอบหนาก็บั้งอันใหญ่ๆชอบบางๆกับบั้งอันน้อยๆแล้วแต่คนเนาะ สมศรีก็ชอบจะอี้เนาะ เสร็จแล้วก็สมศรีจะอบกับในนี่เนาะ สมศรีจะต้มหนังหมูเนอะ สไตล์สมศรีก็คือเอารสดีกับชูรสใส่ลงไปในน้ำเจ้านิดนึง พอสมศรีจะให้ตั้งหลุมมัน เป็นอย่างนี้ให้ตั้งหลุมมันเปื่อยเนาะให้ตั้งบนมันกรอบอืม เสร็จแล้วเอากระดาษทิชชู่เช็ดเจ้าสไตล์สมศรีนี่แหละ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมัน ทาน้ำมันบนหนัง อันนี้สไตล์สมศรีเนาะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือ แล้วสมศรีก็จะเอาไปเข้าเครื่อง อบไล่น้ำมันประมาณ ชั่วโมงเกิง ร้อยเจ็ดสิบห้าองศา แล้วแต่เตาของคนเนอะ ว่าจะได้จะอบเมินหรือเมินนี่นะ อันนี้ เตาของสมศรีเนาะ นี่แหละ อันนี้ก็เสร็จแล้วเจ้าหมูตีโอบไป คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวคนจะถามว่าเนี่ยหยังทำความสะอาดบ้านแค่ห้องเดียว ทำทุกห้องนั่นแหละ แต่ท้ายเฮือนฟอร์มหมด ท้ายแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า